ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน ชีวิตของคน น้อยมากที่จะไม่มีเรื่องอดีตที่ปวดร้าว โดยเฉพาะในช่วงชีวิตที่เรากำลังมี ความรัก มีเพื่อน อยู่ในวัยที่ จิตใจกำลังคึกคะนอง บางครั้งเราก็จะพบว่า คนที่เรารักหรือว่าคนที่ เราคบอยู่ด้วยนั้นจริงใจด้วยนั้น อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด แล้วก็สร้างความเจ็บปวดความขมขื่น เสียใจไว้ให้กับเรา จนเราลืมไม่ได้ บางทีก็ทำให้ จิตใจของเรานั้นมีความทุกข์ตรอมอยู่ในห้วงเวลายาวนาน ซึ่ง อาตมาภาพมีข้อแนะนำว่าการที่จะทำใจให้ลืมอดีตที่ปวดร้าวนั้น เป็นเรื่องที่ เราอาจจะทำไม่ได้ที่จะลืม แต่ถ้าหากว่า เราจะหาวิธีการที่เราไม่ให้เป็นทุกข์หรือไม่ปวดร้าวกับอดีต ก็ทำได้คือเราพยายามใส่ใจกับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน มองหาสิ่งดีๆทำในปัจจุบัน และทำเพื่อวันพรุ่งนี้หรือทำเพื่ออนาคต สัจธรรมอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปและเสื่อมสลายไปโดยที่สุด เพราะสิ่งที่ปวดร้าวก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่มันถูกปรุงแต่งเกิดขึ้นมาในจิตใจของเรา ถ้าหากว่าเราใส่ใจกับสิ่งดีๆในปัจจุบันเพื่ออนาคต อดีตที่ปวดร้าวเหล่านั้นมันก็จะค่อยๆสลายไป ก็เป็นเพียงแต่ว่า เราจะต้องใช้เวลาเท่านั้นเองขอเจริญพร
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต มัวมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน